สวัสดีครับ สวัสดีครับผมโอ้ย อากาศร้อนๆครับวันนี้ กินข้าวเที่ยงนำกันครับกินข้าวเที่ยงนำกันเด้อ ไปได้อึ่ง แม่ไข่มาครับเมื่อคืนนี้ฝนตกครับผม อึ่งแม่ไข่พุ่นครับ โอ้โหไข่เต็มท้องเลยครับตัวน้อยๆก็มีลูกโดด ใส่ข่าใบมะขามอ่อนครับน้ำเหลืองๆอุ้ยหุย เกี๊ยวครับผม มื้อนี้จ้ำแจ่วนะครับกับข้าวเหนียว ฮ้อนๆมาครับกินข้าวเที่ยงนำกันครับ บ่เอาหลายใหญ่ห้างดอกไส้เลย ชิมน้ำกันเด้อ อืมอำลำอีหลี ฮ้อนๆเลยครับเนี่ย อันแก้วนี่ แก้วนี่เป็นแก้ว ว่าแม่นแก้วเขาอันขวดนะครับเป็นแก้วแห้ง โอ้ยเบิ่งครับเบิ่งแต่ละตัว ต้มตะโดนอะไรเด้ครับนี่ โอ้ยฮ้อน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  หืม หอมห่วยห่วย เบิ่งไข่มันครับ อืม อืม โอ้ฮ้อนครับฮ้อน ขอเอาซ้อนกันนะครับ <laughs> ฮ้อนอีหลี มา อืม แซ่บ ครั้งแรกของปีครับ ฝนตกครับเมื่อวานนี่จุดบั้งไฟอยู่ อำเภอป่าติ้ว อืม เมื่อบ้านมาประทันแล้วครับเปียกฝน อืม เปื่อยไหล ตับ บ้านได้กินอย่างอยู่นะครับนี่กระเพาะนะครับ โอ้ยไข่เหีย อืมฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม อืมลูกโดดกับเมีย อืม เขียดหน่อยก็มีแล้วครับเนี่ย มีเขียดหน่อยให้กัน อืม หอม โอ้ยผึ่งปงไม้ห่อนๆเลยครับ ห่อนอีดี สิหลอกใครให้เบิ่งไหม หลอกท่าใดเนาะ มาต้มอึ่งตอนพี่ตอนน้องมันกันนะวะ นี่ครับกระเพาะมันเนี่ย นี่กระเพาะมันคือบ้านไหนนั่นนะครับเนี่ย กินได้เลยบ้านได้ถือขี้ดินครับกระเพาะ ใครยังเป็นอย่างๆอยู่เลย เอาลอกออกลอกออก เอาใครพี่ให้น้องเบิ่งกันนะ อืม นี่คือไข่ตัวเดียวนะครับนี่ ใส่น้ำสดโกโก้กันนะ เพิ่งต้มแล้วครับว่าหันต้มแล้วก็เอามาเลยนี่ เข้าปากล้มไปเลยนี่ อืม อืมมันมัน อืม คนนี้ก็แซ่บ อืม อืม จำแก้ว ตัวมันจำได้ได้ครับเนี่ย อืม ขาหลุดหมดเลย <laughs> ต้มไป อืม เบิ่งสิบีเบิ่งต้นน้อยๆแล้วครับเนี่ย อืม อืมไข่ไข่ล้วนๆนะครับเนี่ย นี่แหละครับมันมันแซ่บ มันมันนี่แหละ อืม นี่ใส่น้อยมันบ่ได้มีหยังอยู่ อืม ใส่หอมๆจัดลูกโดด โอ้ยมีแห้งหลายเด้ ลูกโดดได้ครับเนี่ย อืม โอ้ยฮ้อนฮ้อนฮ้อน อืม เบิ้งครับ อืม ไข่ล้วนๆครับ ได้กันคนมามักใส่มันก็เอาออกก็ได้นะครับเนาะ อืม นี่ก็เพราะไม่ได้กินอย่างอยู่ครับแบนๆอยู่ อืม อืม ครับ โอ้ฮ้อนๆ อือหือไข่ล้วนๆครับเนี่ย อืมกันคนไปกินใส่มันก็เอาออกก็ได้นะครับนะผมก็บ่ค่อยมักปานใดใส่ครับ อืม ตักแก้วมาจักหน่อย ละลายน้ำ อืมตับ จำแก้วบ่เนี่ย อืม ลูกโดด อืม ได้กัน ต้มใส่ใบมะขามอ่อนนะครับเนี่ย เขียดอีโม่กับมีดตดลงมาน้ำครับ ไปเขียดอีโม่นี่ ไข่แล้วก็มีก็ แต่ก็พอเขียดอีโม่เนี่ย ไปเขียดโม่ ก็จะมีอันนั้นน้อยหนึ่งนะครับเนาะมาเดี๋ยวจะลวกสู้กิน เขาเจ้าลวกไหนก็ลวกสันหลังออก ลวกสันหลังมันออก ปอกเปลือก โอ้ห่อนมือได้ครับเนี่ย ไข่ หมองแซ่บมันอยู่มันมันเนี่ยครับ อืม โอ้โหมันเงียบๆสดโดดๆ เอ้ย แซ่บๆ อืม อันลอกออกเนี่ยไม่ได้ถิ่มเด้อ อืม ได้หลายอยู่ครับเมื่อคืนนี่ทั้ง หลาน หลานก็ไปหาคือกัน ผมก็ไปใส่บ่ค่อยได้ปานใดดอกเอามาเติมกันครับ ยังได้เฮ็ดอีกอยู่ เมื่อรุ่นว่าสิปิ้งจะเป็นจังไดบ่สิได้ปิ้งบ่โอ้กระทะอันนี้มันว่าได้มีหยังอยู่ อืมเรื่องกระเพาะมันครับเสียดายกระเพาะเพิ่นน่ะ มึงนี่ มีกระเพาะเลย กระเพาะแปรไปน้ำไข่เลยนี่เห็นบ่นี่ อืม อืม หากระเพาะมันครับ อืม น้อยๆดอก กระเพาะตัวนี้คือมีห้อยกินจังน้อยวะ ขามันหลุดออก อืม ลูกโดด อืมตัวนี้ มือมดตัวเลย พวกน่ะ เอ็ดเลียดเลยใคร ตัวพอดีค่ำครับตัวละค่ำ อืม โอ้ยแซ่บ ครั้งแรกของปีนี้ครับ เขียดอีโม อืม อิ่มแล้วครับอ่ะหมด แล้วก็จะได้ไป ธุระต่อ ครับผมกะครั้งแรกนะครับ อึ่ง กะขอโทษขอโพยสำหรับคนที่บ่กินนะครับกับมุมม้ามคือเก่านะครับเนาะ เอาครับมา เดี๋ยวคลิปหน้าจะเอาอึ่งเห็ด หยังสู้กินกับจังรอเบิ่งนะครับเนาะคลิปนี้ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยครับเด้อ ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อที่เข้ามารับชมครับขอบคุณครับชมกันคลิปต่อไปครับผมบ๊ายบายปูนๆสวัสดีครับ